นั่นแหละครับไปฟังพี่วีรยุทธ์สามครั้งสามคราครับท่าน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่พันห้าเก้าพันสี่หมื่นห้ากูไม่เคยได้เรียนมา เลยมันต้องทำแบบนี้คือต้องทำใจก่อนว่ากฎทิโอรี่เขามาแบบนี้เราต้องฟังแบบนี้ เหมือนโกไปว่าไปเนี่ยไปว่าถอยหลังก็ไม่ใช่ครับคือยังไงก็ต้องฟังนี้ผมเป็นคนเชื่อแบบนี้พอหลังจากนั้นมาครับพออาจารย์พิยุทธ์พูดนะครับ พูดให้เราฟังว่า ไอเอพอสนิทแล้วพี่ยุทธก็จะกูมึงนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วครับ เอเอมึงรู้จักคนสิบห้าคนไหม โอ้คิดในใจพี่เอ้ยสิบห้าคนมันจิ๊บจิ๊บ ผมเอากฐินพระป่าไปบ้านนี่นะครับผมเชิญได้หมดนะครับทุกนั่นนะครับสร้างบ้านสร้างไอ้สร้างไม่ใช่สร้างบ้านนะครับไม่ใช่เอากฐินไปสร้างบ้านนะไปสร้างศาลาวัดไปสร้างประตูโขงไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่ออะไรนะครับโอ้ยบอกพี่ไม่ต้องห่วงพี่ผมพอมีพอมีแต่จริงๆแล้วสิบห้าคนเองเหรอพี่ทำไมไม่ยี่สิบคนคิดในใจนะคิดในใจทำไมไม่ยี่สิบไม่สามสิบอ่ะมันทำไมน้อยจังอ่ะนะคิดในใจสบายมากนะครับฟังพี่วิริยุทธ์หมายมั่นปั้นมือต้อง Diamond Grand แน่นอนในชีวิตครับหลังจากนั้นมานะครับนี่แหละคือยายพรที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ยครับยายพร นะครับ หลังจากนั้นมาผมไปฟังแผนครับท่านไปฟังตั้งแต่นี่ครับ Star บนถึงเนี่ยครับ Diamond Grand ผมหมายมั่นปั้นมือว่าทั้งชีวิตเนี่ยผมผ่านมาหมดอยู่ต่างประเทศก็ผ่านมาเรียนภาษาอังกฤษแต่ละคำแต่ละจุดแต่ละอ่านแต่ละอ่านอ่านจนพูดภาษาอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆผมเป็นโฟร์แมนได้ฉะนั้นว่าทำไมสิบห้าคนมันจะเป็นไม่ได้ในชีวิต คือตอนที่ไป ลองผิดลองถูกครับไปด้วยความมึนเมานะครับกินเหล้าแล้วก็คุยเก่งพอไม่กินแล้วคุยไม่เป็นแต่ Giffarine เนี่ยไม่ต้องอาศัยมันเลยครับอาศัยเพียวๆคือไม่ต้องกินอะไร พอหลังจากนั้นมาครับผมขึ้น Silver Star ภายในเดือนแรกผมชวนคนเพียงสิบสามคนครับท่าน สิบสามคนได้มั่งไม่ได้บ้างยิ่งอาจารย์วิริยุทธ์บอกว่ามึงใส่ให้ดีๆห่อให้ดีๆพอไปถึงแล้วเนี่ยมึงต้องกล้านะ ถ้าไม่กล้ามึงกลับตั้งหลักซะก่อนนะครับส่วนมากจะตั้งหลักกลับมาทุกครั้งเลย นะครับถึงว่าเราจะรู้จักคนจริงอยู่แต่เรายังไม่ยังไม่มีความชำนิชำนาญยังไม่มี experience ครับแล้วก็พา upline ไปก็คือคุณชุมพลแคนติครับท่านนายแบงค์ของผมเนี่ยไปก็พูดท่านนายแบงค์พูดช้าครับนับเงินนับทีละสลึงสลึงสลึงนับมาทีละบาทครึ่งบาทสองบาทห้าบาทร้อยบาทพันบาทขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ และไปชวน downline นะครับรู้จักกับผมนี่แหละนะครับแล้วก็ท่านจะใช้สรรพนามท่านก็ไม่เก่งเพียงสามเดือนสี่เดือนจะให้ผมไว้ใจเพื่อนผมได้ยังไง พอไปปั๊บทดสอบครับไปเจอน้องเปิ้ลครับน้องเปิ้ลคนนี้นะครับอยู่หมู่หกเหมือนกันอาลองทดสอบสิเพื่อนเราจะรอดไหมเราชีวิตเรานะครับไป ถามว่า <laughs> ถามว่าไอ้เพื่อนผมนะครับถามว่าสมัครแล้วได้อะไรนะครับเอามันก็ได้แคตตาล็อกมันก็ได้อะไรต่ออะไรนะครับเออผมก็ว่าไปนะผมก็ไอ้นั้นมันไม่พูดนะผมก็คือตอบแทนเขานะครับคือใหม่ๆไม่รู้เรื่องนะครับพี่ยศก็ไม่บอกด้วยนะว่ามึงจะแซมเขานะเอมึงชอบแซมอยู่เรื่อยว่าเงี้ยอ่าทีนี้ไอ้ถามว่าเป็นบอลแล้วได้อะไรอ่าเป็นบอลแล้วก็ได้ประกันดีวะนะครับเออถามว่าต่อไปจะทำไงถามว่าถามว่าอยู่อย่างนี้นะครับบอกโอ้อย่าทีหลังจะมาอย่างนี้อีกเลยเพื่อนเดี๋ยวกูจะหนักใจคิดในใจครับบอกเอาเองดีกว่าวะครับทันใจเอาอย่างนี้เพื่อนแกไปนั่งเป็นพระประธานให้กันแกหยุดเฉยๆนะไอ้ถามว่าของแกหยุดซะเลยนะเดี๋ยวกันจะถามของกันเองกันจะเอาสมัครเลยเนี่ยครับ ผมอย่างเดียวและตอนนั้นแค้นมากคิดในใจว่าจะแซง upline อย่างเดียวเลย ที่เอา upline ไปเนี่ยครับไปดูว่า upline มันมันเก่งขนาดนี้กูต้องเก่งขนาดนู้นเนี่ยนะครับคือยายพรดูถูกผมมากผมจะต้องแซงเพื่อนครับนี่แหละครับเป็นที่มาที่ไป หลังจากนั้นผมขึ้น Gold Star ผมมีรายได้เดือนละ ห้าพัน บาทครับท่าน อย่ากันนั้นเลยก่อนหน้านั้นนะครับเป็น Silver Star ที่ผมเข้ามาทำเพราะเงินเงินตัวเดียวที่ผมบอกท่าน ผมมีกิจการของผมเล็กๆน้อยๆมีรถรับส่งนักเรียนมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่ซีนลนไม้ตอกนะครับไม่ใช่สินไรไม่ตอกมาจากซาอุเนี่ยมันก็ต้อง เออนะครับมันก็ต้องมีมั่งนะคนนะนะครับแล้วก็ขับรถขยะเนี่ยเงินเดือนก็มีจ็อบก็มีนะครับจ็อบก็ซ่อนเมียไว้นะครับไม่ได้เอาลงรถหรอกครับเอาไว้ในรถขยะลูกน้องมันก็ลอยเอาไปกินเรื่อยนะครับเห็นผมคนใจดีเวลาเมาก็จำอะไรไม่ค่อยได้เสร็จแล้วก็บอกกับภรรยาบอกแม่มันจะเข้ามานะ Giffarine ผมจะทำ Giffarine นะแล้วคุณแบ่งเงินผมครึ่งหนึ่งนะขอรับนะบอกพูดกับเมียต้องพูดเล่นพูดหัวมั่งนะครับก็บอกเอาเลยพ่อมึงลุยลุยลุยนะครับได้มาแปดร้อยสี่สิบบาทท่านดูกันแล้วกันครับแบ่งให้ผมสี่ร้อยบาทเอามากกว่าผมสี่สิบบาท ไปรับคอมกับคุณชุมพล upline ครับครั้งที่สองมาผมรู้แน่เลยว่า สองพันห้าร้อย จะต้องแบ่งผมครึ่งหนึ่งเงินทุกบาททุกกระหลึงจะต้องแบ่งผมครึ่งหนึ่ง เป็น Gold Star ทรมานมากครับผมลงรถขยะตั้งแต่สามโมงเช้าเลยรอเมีย จะพาไปรับคอมมิชชั่นเพราะเราไม่ได้สมัครร่วมนี่ครับเราให้เมียสมัครหลังจากนั้นแล้วรอแล้วรออีกไปรับคอมมิชชั่นมานะครับหนึ่งทุ่มกว่าไอ้ผมจะต้องรีบนอนกินเบียร์แล้วง่วงครับ แต่ไงผมก็ต้องทางท่ารอสองทุ่มเมียมาพอดีมาผมก็ไปเปิดตู้เย็นครับกะแกกะแกกะแกตู้เย็นไม่มีอะไรมีไข่กับนั้นแต่ช่างหัวมันเปิดอยู่นั่นนะครับเปิดให้เมียดูนะครับเมียมาเปิดไปเปิดมาเปิดมาภรรยาก็เอาเงินมาใส่กระเป๋าให้ สองพันห้าร้อย เออนะครับ สองพันห้าร้อย ห้าพัน คนละครึ่งผมก็ยังไม่เปิดผมเข้าห้องน้ำผมก็ น้ำนะครับลาดลงไปหัวโถส้วม จึงไม่ได้ฉี่หรอกครับเอาเงินมานับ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  สองพันห้าร้อย ครบครับผมมียางต้องมัดให้ดีๆครับ ไม่งั้นเมียหลอยครับท่านเมียผมชอบหลอยเงินมากเวลาผมเมาผมจำไม่ค่อยได้นะเออไปอยู่ซาอุต้มเหล้ากินกับฝรั่งมากผมเนี่ยนะครับเริ่มพูดไปห้านาทีลืมแล้วชิบหายเลยกูจะไปถึงไหนในงานนี้ดีว่าจิงโกล่าของนี้ช่วยได้ไม่งั้นเสร็จแมวเลยนะครับ ครับก็ตื่นขึ้นมาแกะค่อยๆกับจงแกะยางออกอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเมียรู้แกะแกะ สองพันห้าร้อย ครบถึงออกมาไม่งั้นต้องทวงกันก่อนนะครับขนาดนั้นนะครับหลังจากนั้นมาครับผมมีรายได้นะครับ เป็นพาราไดซ์ครับมีรายได้ตอนนั้น แปดหมื่น บาท สองพันห้าร้อย อยู่เหมือนเดิมครับ ภรรยาเข้ามาแล้วครับไม่ขึ้นเงินเดือนให้ผมเลย ลืมไปครับตอนนั้นลืมลืมติดออสเตรเลียไม่ไป เจ็ดหมื่น กับคุณชุมบลนะครับก็ไม่แบ่งผมเข้ามางาบเงินผมหมดเลย เราก็ทำเพลินทีครับตอนนี้เงินมันมามากมายเราลืม สองพันห้าร้อย ก็ใช้ไม่หมดคิดในใจ คือให้มากก็หาว่าผมจะมีกิ๊กมีกักนะครับนะเออเสร็จแล้วก็ เดือดร้อนพี่ยุทธครับผมไปพูดที่ไหนผมมีรายได้เดือนละแปดหมื่นอุปป่ากฐินรอเป็นแถวเลยนะครับเงินตัวเองไม่มีครับทีนี้ต้องรอเมียอายเขาครับก็เลยบอกพี่ยุทธที่ศูนย์สำโรงพี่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 ให้หน่อยเอาเงินให้ผมขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่ามึงจะเอาเท่าไหร่เออ่ะผมเอาหมื่นหนึ่งครับพี่โหจาก สองพันห้าร้อย มึงเอาตั้งหมื่นหนึ่งใช่เหรอเอาเถอะพี่สู้มีพี่คนเดียวที่ช่วยผมได้นะครับนี่ก็อาศัยบุญบารมีพี่ยุทธมาเรื่อยครับถ้าผัวกับเมียต้องสู้กันจากศาลพระภูมิยันศาลโลกกับท่าน เรื่องเงินนะจริงๆพี่ยุทธเอ้หน่อยมานี่มึงขึ้นเงินเดือนให้เอมานะครับลุ้นชิบป่งเลยวันที่สิบเอ็ดแต่ก่อนคอมออกครับลุ้นตัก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 มึงจะ สองพันห้าร้อย หรือหมื่นหนึ่งให้จริงๆครับหมื่นหนึ่งโอ้ยภูมิใจที่สุดเลยมีกำลังใจสร้างคนหาคนดำเนินการผู้ถึงไหนก็แล้วแต่นะครับมันเป็นกำลังใจแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาผมขึ้น Exclusive Paradise ครับผมมีรายได้ตอนนั้นขับรถขยะอยู่นะครับ มีรายได้เดือนละแสนแปดครับ และขึ้น Grand Paradise มีรายได้เดือนละสามแสนครับและบัดนี้ผมขึ้น Diamond Grand Paradise ท่านดูกันแล้วกันว่ามันมากมายขนาดไหน ท่านคิดดูว่าครับเงินเดือนหมื่นหนึ่งเมียทำเป็นลืม ผมขึ้นมาสามแสนก็ยังอยู่หมื่นเหมือนเดิม ผมคิดหนักมากผมถึงได้เหลือประมาณแค่นี้นะครับ คุยกับภรรยาเนี่ยคุยยากมากนะครับท่านนะคุยกับเพื่อนยังคุยง่ายนะคุยกับภรรยาโคตรโคตรโคตรเลยนะครับนะเสร็จแล้วก็เดือดร้อนอีกครับพี่ยศเอามาอีกเอามึงเอาอีกแล้วเฮ้ยเอมึงจะเอาเท่าไหร่ ผมก็เอาเอาเพิ่มขึ้นมาพี่ตอนนี้มันได้เยอะแล้วถึงสามแสนแล้วพี่นะ เอาเอาเอาแสนละหมื่นไอ้แสนแสนละหมื่นนะพี่นะบอกมึงเอาสามหมื่นใช่เหรอเออไอ้น้อยนะครับพี่ยุทธก็ทันควันเหมือนกันมึงขึ้นให้มันนะมึงขึ้นให้มันเพราะผมผมเป็นศิษย์เอกพี่ยุทธนี่ครับ มึงขึ้นให้มันสามหมื่น ครับ ไม่พูดไม่จาครับ ยิ้มอย่างเดียวสงสัยโอ้กูคงไม่ได้แรงงานนี้นะครับ ลุ้นครับวันที่สิบเอ็ดลุ้นมากเลย ปรากฏว่าสามหมื่นตัวหู นะครับกูจะไปใช้อะไรมั่งเนาะในใจนะครับ คือภรรยาระแวงอยู่แล้วครับและกลัวผมจะมีกิ๊กมีกักอะไรประมาณนั้นนะครับเงินมันเยอะเนาะและต้องตรวจสอบนะครับสตงตรวจสอบเลยนะครับบอกไม่ต้องตรวจสอบผมนะงานตัวนี้นะผมก็ลงซื้อนี่นะครับต้นมุกต้นไม้ที่ผมว่านี่แหละเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับท่าน ผมบอกกับตัวเองว่า วันนี้เนี่ยสามหมื่นเนี่ยพอ แต่ว่าค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟก็ทุกอย่าง ตัดผมกางเกงในทุกอย่างกินอาหารภรรยา take care สามหมื่นไม่ต้องมายุ่งกับผมผมจะใส่ไว้ตรงนี้แหละและผมจะฝากไว้กินตอนแก่มั่งนี่คิดในใจเงินเรามันเยอะอยู่แล้วเราฝากเป็นส่วนตัวมั่งเวลาเราไปทำบุญทำกุศลแล้วก็ได้ดึงออกมาไม่ต้องไปแบมีมาบอแบแบมาเออประมาณประมาณ ประมาณนั้น หลังจากนั้นแหละครับท่าน ทีนี้ขึ้น Diamond Grand Paradise นะคุณเอมหาพัฒศรีลูกทีมสุดโปรดสุดที่ดีของผมนี่แหละพาไปเมืองทองธานี บอกนายเอ นายเอมันไม่เหมาะแคมรี่ราคาสองล้านเนี่ย Diamond Grand มันต้องสี่ล้านนายเอตอนนั้นรุ่นสุดท้ายคือรุ่นผมครับรุ่นหมวดหินโชคดีรุ่นที่โชคร้ายคือท่านตะวันนะครับกับผมเนี่ยท่านตะวันขึ้นก่อนผมแล้วผมเสร็จแล้วรายได้มันเยอะครับก็มาดูบัญชีตัวเองอะไรตัวเองคุณเอเนี่ยเขานักบัญชีอยู่แล้วทำงานแบงค์ นี่เอ รถคันนี้มันเหมาะกับนายเอมากราคาเท่าไหร่ ราคาสี่ล้านบาทเองโอเคนะครับไปกับลูกครับไม่ไปดูอย่างอื่นแล้วไอ้ที่เขาเรียกอะไรเนี่ยเต้นโชว์อะไรต่ออะไรไอ้กิปปี้กิปเปอร์อะไรนะครับนะไม่สนไม่ไม่สนจะสนใจรถอย่างเดียวมันสวยงามมากมันเหมาะกับผมมากมันเหมาะกับ Diamond มากตัดสินใจเลยนะครับซื้อครับบอกคุณเอ๋เอาเงินมาล้านหนึ่งก่อนนะครับโอนปุ๊บลูกปุ๊บป้ากันเรียบร้อยนะครับมาถึงบ้าน คุยให้แฟนฟัง ไม่โกงกันด้วยขาไปครับขากลับมันจะโกงกันได้ไหม แล้วเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็เรียกผมมานั่งยังกับลูกครับผมต้องทำตาม ว่าว่าผมก็พูดว่า ทีนี้ก็พูดสามีภรรยานะครับไม่ให้คนอื่นได้ยินหรอกไม่ให้ลูกได้ยินมันจะทุเรศบอกแว่ผมว่าอย่างนี้นะครับเรื่องเกิดเลยครับท่าน <coughs> แกจะเข้าลงอยู่แล้วจะมาพูดแว่พูดว่าอีกนะครับเออว่าเป็นอย่างนั้นอีกนะครับรุ่นเล่นพูดเล่นไม่ได้ภรรยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องเอาโปงไกกงมา ก็บอกบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแม่มึง มันเหมาะกับเราเราสินทรัพย์มันมากมายก่ายกองแล้วรถเบนซ์มันก็โอเคนะมันเหมาะไอ้แคมรี่ก็เอาไว้ขับไปนู่นไปนี่มั่ง ก็ราคาสี่ล้านเองนะครับบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสองทางเลือกชี้นิ้วเพแว่ขึ้นมาเลยนะครับก็บอกว่าถ้าจะเอาเบนซ์โดนตัดหมื่นห้าเหลือหมื่นห้า ถ้าไม่เอาเบนซ์เงินเดือนเต็มๆแล้วท่านจะเลือกอะไรล่ะครับ <laughs> โดนตัดปัจจุบันมีกินอยู่หมื่นห้าตลอดกาลนะครับเนี่ยครับนะครับโดนตัดครับเดี๋ยวเบนซ์เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะนั้นว่านี่คือวิถีชีวิตของกับผมก็เหลืออีกตำแหน่งเดียว Crown Diamond นะครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าปีห้านะครับปีเก้าห้านี่แหละครับเก้าห้านี่แหละครับพระท่านท่านหมดเท่าไหร่นะครับโอ้มันกลับกันเนาะเออนั่นนะครับนั่นแหละครับปีนั้นแหละครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าเป็น Crown กับเขาได้สักทีนึงมงกุฎมันจะเป็นยังไงมันจะใส่หลวมใส่ไหวไหมหน้าผากแบบนี้จะใส่ได้ไหมนะครับนะท่าน Crown วันนี้ผมกำลังจะบอกกับท่านว่าชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับถ้าเรามีเป้าหมายแล้วพาราไดซ์สิบห้าสายมันไม่ยากเกินไปครับ เพียงท่านสร้างจริงๆกับมันนะครับลงช่วยแต่ละคนแต่ละหนอแต่ละ แต่ละลายไม่ใช่แต่ละศพนะครับแต่ละลายแต่ละลายนี่นะครับเป็น Diamond เนี่ยครับแล้วท่านมาดูตรงนี้อีกต่างหากว่ายี่สิบคนน่ะ ยี่สิบคนที่มีเพื่อนคบกับเราอายุป่านนี้แล้วนะครับไม่มีเพื่อนคบกับเราเชียวเลยยี่สิบคน หาก่อนเลยครับยี่สิบคนเนี่ยสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า หนึ่งคน สี่หมื่นห้า สองคนแล้วท่านก็จะมาเป็นพาราไดซ์และสรรสร้างจากคนทั้งหมดทั้งปวงขึ้นมาสิบห้าคนก็ตำแหน่งสูงสุดแล้วครับ วันนี้ผมกำลังบอกกับท่านว่าความสำเร็จของ Giffarine คืออะไร ตอบในตัวเองว่าความสำเร็จของ Giffarine ภายในหนึ่งรอบเดือน หนึ่งรอบเดือนครับปั๊บหนึ่งรอบเดือนปั๊บหนึ่งรอบเดือนปั๊บเนี่ยผมทำ Giffarine สิบสี่ปีนี้จะเข้าปีที่สิบห้าเนี่ยครับ มันเป็นอะไรที่เร็วมากลืมอายุของตัวเองปั๊บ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 นะครับภายในรอบเดือนถึงแล้วครับภายในรอบเดือนนี่คือความสำเร็จของ Giffarine ครับแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนท่านสร้าง Gold Star ทำเนี่ยครับสร้างคนขึ้นมา คือหมายความว่าถ้าถ้าถ้าทำยอดเนี่ยครับ สร้างคนขึ้นมายี่สิบคนจะเป็นนะครับจะเป็นพาราไดซ์นะครับเอาจุดนี้ก่อน แล้ว Gold Star เนี่ยมันมีสองรูปแบบที่ผมเจอเจอมาสิบสี่ปีครับท่าน Gold Star เนี่ยมีสองรูปแบบรูปแบบถ้าขายมาเป็นเลยเนี่ยครับส่วนมากจะอันตรธานหายไปภายในเดือนที่สามที่สี่ที่ห้า หลังจากนั้นก็เป็นผู้บริโภคแก่ๆอ่อนๆแล้วก็ล้าหลังแล้วก็หายตายจากไปก็มี อันนี้คือซื้อเอง และอันดับต่อมาครับ ถ้าวันนี้เนี่ยท่านเลือก ข้อที่สองคือขยายขยายก่อนครับ ขยายก่อนอย่าเพิ่งให้เป็น ขยายใจเย็นๆก่อนให้เข้าใจในระบบจริงๆก่อน ขายนะครับให้รู้สินค้าชวนคนสักยี่สิบคนก่อน หลังจากนั้นก็ขายขยายยี่สิบคนแล้วก็ขาย นะครับทีแรกก็ขายให้ตัวเองก่อนสินค้าเราไม่ต้องไปมากมายก่ายกองพอมีปัจจัยพอใช้อะไรนะครับอะไรนะที่ช่วยเหลือชีวิตเราได้นะทำให้เราเป็นหนุ่มขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นเราก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนนะครับ นี่แหละครับ แล้วท่านจะเป็นมืออาชีพแล้วก็จะไม่มีวันสูญหายตายจากเราไปนะครับวันนี้นะครับผมบอกกับท่านว่า เชื่อมั่นในตัวเองเถอะครับ คนเรามันมีภาษีมันมีมันมี ดาวฤกษ์มาพอๆกันของชีวิต นะครับแตกแตกแตกต่างกันเราก็คืออาชีพถ้าวันนี้ท่านไม่คิดเลยอะไรเอ่ยทำอะไรเลยเนี่ยมันไม่แตกต่างอะไรกับเมล็ดพืชครับ ที่ไม่ประสงค์จะมีรากและแตกหน่อชั้นใด ผมจะบอกกับตัวเองเสมอว่าวันนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันก็พอมีพอกินอยู่แต่ว่ามันก็คงจะไม่ไม่ไม่อัศจรอหันกลันยอนะครับอ่ามันก็คงจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับอาจจะขึ้นรถเก่าๆหรือไม่อาจจะมีรถตู้แก่ๆนะครับวิ่งไปวิ่งมา วันนี้ชีวิตของคนเราเกิดมาพอๆกันทำไมเราไม่สู้ล่ะครับ ก็มันยากนักหนาเลยนะครับแค่คนไปบอกคนไปชวนคน ผมเนี่ยครับไปใช้ชีวิตอยู่ซาอุเนี่ยครับไม่รู้ชะตาชีวิตเลยตายเป็นตายเครื่องบินเครื่องเบินไปยังไงมายังไงไม่สนใจครับบางคนก็มาลงที่อุดรก็มี แต่ผมโชคดีไปลงซาอุจริงๆ